ที่กลางทะเลที่เงียบสงบไม่น่ามีวี่แววของผู้คนที่วุ่นวาย เสียงของหนักๆได้ตกลงมาดังขึ้นถังสารเคมีหลายถังถูกทิ้งลงมาจากเรือขนของเถื่อนที่เลี่ยงสายตาผู้คนมาที่นี่ เมื่อถังสารเคมีกระทบกับพื้นก้นทะเลถังก็แตกออกทำให้สารเคมีข้างในกระจายออกมาทั่วทะเลบริเวณนั้น หลังจากนั้นไม่นานซากปลาตายจำนวนมากก็ลอยขึ้นบนผิวทะเลไปทั่ว
ว่าไง มาเที่ยวกันแค่สองคนเหรอ ไปเที่ยวกับพวกเราด้วยไหมล่ะ เฮ้พวกเธอ สกาเลตกับเพลใช่ไหมะที่พวกเราเรียนคลาสเดียวกันไง ไหนๆก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไปเที่ยวด้วยกันเถอะ
ไม่ละ ฉันไม่เห็นจำพวกนายได้เลย ขอโทษนะ พวกฉันขอเที่ยวกันเองน่าจะดีกว่า
โจกับนาธานสองหนุ่มมหาลัยวัยกำลังคึกคะนองได้มาเที่ยวชายหาดจีบสาวตามประสา ที่ไม่ไกลจากที่สองหนุ่มอยู่ผู้คนกลุ่มใหญ่กำลังลุมมองดูบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะกลิ่นเหม็นที่โชยมาแต่ไกลทำให้โจกับนาธานไม่อยากเข้าไปใกล้แต่ก็ถามจากคนที่ไปดูมาทำให้รู้ว่ามีซากฉลามเกยตื้นแถมยังมีขนาดใหญ่กว่าปกติจนน่าประหลาดใจ และที่น่าแปลกก็คือชายหาดนี้ไม่เคยมีฉลามมาก่อนไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนได้ยังไง ที่ชายหาดนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแน่นขนาดโดยเฉพาะถ้าเป็นวันหยุดหรือช่วงเทศกาลจะมีคนมากันเต็มชายหาดจนแทบไม่มีที่ทำให้ในเมืองมีร้านต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวมากมาย โจกับนาธานหลังจากที่แห้วจากการจีบสาวที่ชายหาดจึงได้ไปขับรถตระเวนเที่ยวในเมืองแก้เซ็งแทน
เฮ้ยเซ็งชะมัดเลย จีบสาวไม่ติดสักคนเลย เอาน่าวันนี้คงดวงซวยนั่นแหละ ไปเที่ยวในเมืองแก้เซ็งกันนะเพื่อน งั้นไปหาร้านดังๆกันตอนนี้ดีไหม เอาสิ ฉันจะได้ไปถ่ายรูปอัพลงโซเชียลด้วย เฮ้อ ตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย เอ้ย นั่นมันฉลามที่เขามุงกันที่ชายหาดใช่ไหมะ น่าจะใช่ละ ตัวใหญ่ชะมัดเลยนะ แต่ว่าเหม็นชะมัดเลยนะ รีบๆไปกันเถอะ
ในตอนที่รถที่โจกับนาธานขับมาจอดติดไฟแดงอยู่นั้นรถขนซากฉลามที่เกยตื้นที่ชายหาดก็ได้มาจอดเทียบทั้งคู่ต่างก็ตกใจมากเมื่อได้เห็นซากฉลามเต็มๆตามันมีขนาดใหญ่กว่าที่คิดมากและยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วจนอยากจะอาเจียน
ไฟก็ไม่เปลี่ยนสักที เหม็นจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องมาจอดข้างๆนี้ด้วยนะ
ในระหว่างที่โจกำลังบ่นไม่หยุดที่สัญญาณไฟไม่ยอมเปลี่ยนสักทีสายตาของเขาก็เหลือบไปมองเหมือนกับเห็นว่าตาของซากฉลามนั้นกำลังขยับอยู่ โจตกใจหล่นวูบพยายามมองอีกทีก็เห็นว่าไม่มีอะไรพอไฟเขียวจึงรีบขับรถออกไปให้ห่างในทันที ทางด้านรถที่ขนซากฉลามมาพอจะขับข้ามแยกกลับถูกตำรวจเรียกเอาไว้ เพราะว่าการขนสัตว์ที่ตายที่ชายหาดเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่สามารถทำได้ในทันที แต่คนขับรถนั้นได้ติดต่อขายซากฉลามกับร้านที่รู้จักในราคาดีได้จึงพยายามต่อรองกับตำรวจ
โอ้คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะนะเรื่องแค่นี้เองนะ ไม่ได้กฎก็ต้องเป็นกฎแล้วดูสิเนี่ยกลิ่นเหม็นแบบนี้เนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนคนอื่นเขา
แต่เพียง5นาทีต่อมาก็ได้เกิดเรื่องน่าฉงนขึ้นคนที่ขับรถผ่านมาเห็นแค่เพียงรถที่ขนฉลามจอดค้างอยู่ที่สี่แยกทั้งๆที่ยังติดเครื่องอยู่ ทั้งคนขับตำรวจและซากฉลามต่างก็หายไปไม่มีใครอยู่เลยเหลือแต่เพียงรอยเลือดกระจัดกระจายไปทั่ว กับรอยเลือดที่ลากยาวเป็นทางออกไปจากบริเวณนั้น แต่รอยเลือดนั้นไม่เหมือนกับรอยเท้าของตัวอะไรมันเหมือนกับรอยล้อรถที่ถูกลากไปแต่อะไรกันล่ะที่จะลากรถที่มีซากฉลามตัวมหึมาไปได้ ไม่ไกลจากที่สี่แยกที่ซากฉลามคนขับรถและตำรวจหายตัวไปนักท่องเที่ยวสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานเรื่องที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันเยอะโดยไม่รู้สึกตัวถึงบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา เงามรณะได้ทาบทับบนตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองกว่าจะรู้ตัวว่ามีฉลามยักษ์พุ่งเข้ามาหาทั้งคู่มันก็สายไปเสียแล้ว
อะไรวะเนี่ยนี่มันบ้าอะไรวะ ทำไมฉลามมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ฉลามยักษ์ที่ตายแล้วเกยตื้นที่ชายหาดนั้นได้กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาแต่สภาพมันตอนนี้เหมือนกับซากศพที่มีชีวิตมีท่าทางดุร้ายยิ่งกว่าเดิม ใช่แล้วเหมือนกับซอมบี้ที่เห็นในหนังสยองขวัญมันกลายเป็นซอมบี้ฉลามที่ดุร้ายไล่กัดคนไปทั่วและที่น่าสยดสยองน่าตกตะลึงก็คือฉลามซอมบี้นั้นกลับเคลื่อนไหวบนบกได้อย่างรวดเร็วเพราะมันได้ใช้รถที่ขนมันมาเป็นขาใช้แรงมหาศาลจากครีบของมันดันให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่ว ผู้คนต่างก็วิ่งหนีด้วยความโอลหม่านด้วยความตกตะลึงและตกใจกลัวแต่ก็ไม่อาจหนีพ้นต้องกลายเป็นเหยื่อของมัน สกาเลตกับเพสองสาวที่ถูกโจกับนาธานจีบที่ชายหาดได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตาก็ได้แอบหลบด้วยความหวาดกลัว แต่อยู่ๆก็มีสุนัขโผล่ออกมาใกล้ๆกับสองสาวแล้วเห่าใส่ฉลามซอมบี้ดึงดูดความสนใจของมัน ฉลามซอมบี้ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้สุนัขที่ยังเห่าไม่หยุดและยังไม่ยอมขยับไปไหน สกาเลตกับเพได้แต่กลัวจนขยับไม่ได้ไม่กล้าหนีไปไหน เจ้าฉลามซอมบี้ได้เคลื่อนที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนสองสาวแทบจะทนไม่ได้ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาจากอีกด้านที่สองสาวหลบซ่อนอยู่โจได้ยินตะโกนพร้อมกับเอาแท่งเหล็กมาเคาะส่งเสียงดังเพื่อล่อฉลามซอมบี้ เขาพยายามสวมบทฮีโร่เพื่อช่วยเหลือสองสาว
เฮ้ ทางนี้ไฟเจ้าฉลามงี่เง่า มาทางนี้สิ ตัวฉันใหญ่กว่าน่าอร่อยกว่าเยอะเลยนะ
โจประสบความสำเร็จฉลามซอมบี้ได้พุ่งเข้าใส่เขาตามเสียงล่อ เขาได้วิ่งหนีในทันทีเข้าไปในซอกระหว่างตึกกับกำแพงแต่ฉลามซอมบี้ก็ยังไล่ตามเขาไม่อย่างไม่ลดละ ฉลามซอมบี้นั้นเคลื่อนที่ไล่ตามโจมาเร็วกว่าที่เขาคิดแต่โจก็เป็นนักกีฬามหาลัยเขาพยายามวิ่งหนีเต็มที่เพื่อเอาชีวิตรอด แต่โจก็สะดุดจนล้มกลิ้งไปกับพื้นเจ้าฉลามไม่เสียเวลาพุ่งเข้าใส่เขาในทันที แต่ก็เป็นโชคดีของโจที่เขาหลุดออกมาจากซอกระหว่างตึกกับกำแพงที่ทางด้านนี้แคบกว่าอีกด้านที่เขาหนีเข้ามาทำให้ฉลามซอมบี้ติดอยู่ระหว่างตึกกับกำแพง แต่ว่าเสียงดังสนั่นก็ทำให้โจต้องหวาดกลัวฉลามซอมบี้พุ่งกระแทกกับกำแพงและตึกอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อที่จะออกมาจากตรงนั้น โจพยายามจะลุกหนีไปต่อแต่ว่าเขาก็เจ็บขาตอนที่ล้มจนวิ่งต่อไม่ไหวอีกไม่นานเจ้าซอมบี้จะต้องหลุดออกมาได้แน่ๆในตอนนั้นเองที่พวกตำรวจได้เข้ามาช่วยเหลือโจได้พอดีตำรวจหลายคนก็นำยิงเข้าใส่ฉลามซอมบี้จนเนื้อหนังของมันหลุดออกเป็นชิ้นๆทั้งเลือดทั้งหนองกระจายไปทั่วแต่เจ้าฉลามซอมบี้ก็ยังไม่หยุดเคลื่อนไหวมันยังกระแทกไม่หยุดเพื่อที่จะหลุดออกมาจากสภาพที่ติดอยู่โดยไม่รู้จักเจ็บปวด จนในที่สุดเจ้าฉลามซอมบี้ก็หลุดออกมาได้มันพุ่งเข้ากินพวกตำรวจที่ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของพวกตำรวจดังขึ้นพร้อมกับภาพสยดสยองที่ตำรวจทุกนายต้องตายโดยไม่มีโอกาสได้วิ่งหนี สภาพของเจ้าฉลามซอมบี้ตอนนี้เหมือนกับซากศพที่เละเทะเพราะกระสุนปืนและความพยายามที่จะดิ้นออกจากซอกตึกจนทั้งเนื้อทั้งหนังหลุดลอกไปทั่วทั้งตัว ทั้งน่าสยดสยองทั้งน่าสะอิดสะเอียน ทั้งที่สภาพของฉลามซอมบี้ตอนนี้ไม่น่าจะสามารถเคลื่อนที่ได้อีกแต่มันก็ยังจ้องมองมาที่โจเหมือนกับว่าเคียดแค้นเขา
หลบไปเว้ยโจ รีบหลบไปเร็ว
เสียงตะโกนของนาธานดังมาพร้อมกับขับรถขนน้ำมันคันใหญ่มาด้วยความเร็ว นี่เป็นแผนที่โจกับนาธานวางเอาไว้ที่จะให้โจเป็นคนล่อแต่ต้องเสียเวลาเพราะนาธานต้องขับรถอ้อมมาจากปั๊มน้ำมัน เสียงกระแทกระหว่างรถขนน้ำมันกับฉลามซอมบี้ดังสนั่น เจ้าฉลามนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นโดยที่มีรถขนน้ำมันทับอยู่บนร่างของมัน นาธานที่โดดออกมาจากรถขนน้ำมันก่อนที่จะชนกับฉลามซอมบี้ได้รีบเข้ามาพยุงตัวของโจหนีออกมาจากที่นั่น ทั้งสองคนมองไปที่เจ้าฉลามก็ต้องตกใจเมื่อมันยังค่อยๆขยับออกมาจากรถที่ทับและพยายามสะบัดตัวให้หลุด ในตอนนั้นเองก็มีประกายเล็กๆเกิดขึ้นประกายไฟที่กลายเป็นชนวนตกลงไปบนน้ำมันที่เจิ่งนอง แล้วก็เกิดการระเบิดออกมาเสียงระเบิดดังไปหลายไมล์พร้อมกับโจกับนาธานที่วิ่งหนีไปหลบหลังกำแพงได้ทันก่อนที่จะโดนแรงระเบิดไปด้วย แล้วฉลามซอมบี้ที่ออกอาละวาดไล่ฆ่าคนไม่หยุดก็หายไปไม่เหลือแม้แต่ซาก ความลับที่ไม่มีใครรู้นั้นได้หายไปพร้อมกับเจ้าฉลามซอมบี้ มันนั้นเกิดมาจากสารเคมีที่ถูกลักลอบไปทิ้งในทะเลแต่ผิดพลาดจนรั่วไหลออกมา แต่เดิมสารเคมีตัวนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้กับทหารให้แข็งแรงและเพิ่มพละกำลัง แต่ทว่าด้วยการทดลองที่ขัดต่อกฎหมายและผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งบริษัทที่คิดค้นสารตัวนี้จึงได้ลักลอบเอาไปทิ้งก่อนที่จะถูกตรวจสอบทำให้เรื่องราวนี้ได้หายไปกับกองไฟ
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยพวกเราไว้ นายนี่กล้าหาญจริงๆ ใช่ใช่ พวกนายเท่มากๆเลย เป็นฮีโร่จริงๆ
แหมเรื่องแค่นี้เอง เรื่องเล็กน้อยนะ ใช่ เรื่องนี้น่ะ ปกติใครๆก็ทำกันนะเพื่อน
โจกับนาธานก็ได้รับผลตอบแทนจากการเป็นฮีโร่ทั้งคู่ได้ใจจากสองสาวดาวมหาลัยทำให้ตอนนี้ได้มานั่งกินข้าวด้วยกันหลังเกิดเรื่อง
เฮ้ยแต่ว่านายก็ได้แผลมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นซอมบี้หรอกนะเพื่อนนะ <laughs> ปะโถอะไรเล่าแผลเล็กแค่นี้เองสบายๆนะ
แต่ว่าโจไม่ได้บอกว่าแผลที่เขาได้มานั้นเกิดจากที่ฉลามซอมบี้กัดเฉี่ยวเขาตอนที่วิ่งหนี
เฮ้ยแต่ว่าตานายดูแปลกๆไปนะไม่ใช่ว่าจะกลายร่างแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกนะ ทำไมมันถึง ปวดหัวแบบนี้
และสติของโจก็ค่อยๆหายไปเหลือเพียงสัญชาตญาณที่จะกัดกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว